บอกเพิ่นละบ่นั่นบอกเพิ่นละบ่บอกสร้างละบ่ว่าซั่นน่ะ
ยายชี้ เฮ็ดหยังอะนะ บอกเพิ่นแล้วบอกไปนั่นน่ะ ไปบอกเจ้าของเพิ่นน่ะเนาะ
บอกลุงสร้างบอกลุงสร้าง บอกลุงสร้างเหรอไปใส่มาใส่
เจ้าเขาไปเฮ็ดหยังอะนะออกมาแม่
ทำความสะอาด
ได้รับได้รับความอนุญาตยัง
บอกเพิ่นหรือยัง
สวนผักให้ค่อยมาทำ
<laughs> บ้านสวนผักให้ไปทำ
อืมบอกลุงสร้างหรือยังเอาไปนั่น
บอกลุงสร้างยัง
เออต้องบอกสองคนนะ
ต้องบอกสองคนนะเดี๋ยวมีประเด็น
เอาประเด็น ดิวเลยไหมมึงอะไร ดิวมันเกิดประเด็นเลยไหมมึงจะ
โว้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยบอกแต่โดนลืมกดถ่าย ว่าอยู่มันก็บ่หมุน
บ่
โอ้ไปบอกเพิ่นเด้อเพิ่นให้ข่อยมาเบิ่งได้นี่น่ะ
บ่
บอกผู้เดียวบ่ได้เด้
บอกผู้เดียวบ่ได้ต้องบอกสองบ่
งาน
ลุงสร้างคอยมาทำความสะอาดเด้อ คอยบ่ได้เฮ็ดกลางค่ำกลางคืนดอกก็เฮ็ดกลางเงิน
เสียงนกเสียงกาไปทางไหนวะ
<laughs> คอยเฮ็ดกลางเงินดอกคอยบ่ได้เฮ็ดกลางคืนดอก
มาลี่เฮ็ดผู้เดียวก็เป็น อื้อ เบิ่งใน เอฟ ซี เอ้ย
เอ้ามีใครบ้างนะมืดก็
เฮ็ดงานนี่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงานเอาเงินเด้อนี่น่ะ
เฮ็ดอะไรหยัง
เฮ็ดงานเอาหน้าเด้อนี่น่ะ
อ้าวเมื่อวานนี่ก็มากวาดกับปูวันนี้กับปูออกไปธุระ
เบิ่งแหน่
ป้าที่บ้านบ่สิไปเฮ็ดเฮือนแล้ว ป้าดากับแอนบ่สิไปซอยเจ้าเฮ็ดปูอันนั้น
ช่วยไผ
ซอยเจ้าตีแบบ พูดไปแหละผู้เขาไปตีแบบแหละ
บ่เชื่อดอก
แต่คอยนี่แหละสิเฮ็ดฝา
ผู้ใดไปผู้ใดไปซอยตีแบบผู้ใดผู้ใด
อันนี้
คอยถามแหน่ผู้ใด
อันนี้ตีแบบว่า
บ่มีดอกบ่มีดอก
แต่ได้ไปกันยังสิไปถ่ายคลิป
ไปนั่งถ่ายคลิปซื่อๆนั่นน่ะ
บ่ ให้ดูใช่ไหม
ทำท่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
บ่
เอฟ ซี มันก็จะว่าโอ้ทำงานเหมือนผู้ชายเลยนี่บ่
บ่
อืม ข่อยตากเดือดและแม่แมบอยู่ บ่เห็นข่อย
แมนบ่
อืมไปลงคลิปซ่าก็มูก็ว่าข่อย
แมนบ่
เออ
เอ้
ก็คนเฮ็ดงานเถอะ
ย แมนบ่ลูก กะรีบเฮ็ดแม่กะรีบลงละคลิปนะลูกเอ้ย
มันจะรีบลงจังได
บ่ทันบ่
มันงานปูน
งานปูมันต้องได้รีบ
ซ่ามันก็แห้งเท่านั้นตัวมันก็แข็งอะนะปูน
มาห้องนี้เสร็จแล้วไปไปห้องต่อไป
คนนี้ข่อยมาเฝ้าได้นี่มันย้านของหาย
มันมีของอยู่บ่ลูก
จักแล้ว
มันมีของไว้ มันมีของหายอยู่
มันก็อาจจะมีแหละ
มันอาจจะมีบ่อ่ามาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย
พูดอะ
พี่น้องเอ้ยสิได้
ทำท่าคือแถบพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยสิได้เห็น กับลูกนี่ ตื่นเช้ามาเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังกับลูกนี่ซ้อแต่กัน เลี้ยวแต่กัน
เบิ่งดูกดถ่ายอยู่บ่โอ้บ่คือข่อยตัวนี้เนาะ
เออ เขาก็ต้องวางแผนก่อนเลยเนาะ จ้า มามามายังอยู่หลายหลังอยู่ บ่
เอ้า
โทรมาบ่
แกว่าไหนไหนไหนป้าไทยบ้านแกจะไปช่วยไปทำไปไปทำบ้านแก เนี่ยป้าไทยบ้าน
มาไปป้าที่บ้าน
โอ้ยมาลักเฮ็ดผู้เดียวดีตัวนี้นะไม่เฮ็ดลักเอาคลิปผู้เดียว เบิ่งแหน่เว้ยบ่ได้
โอ้อะไรนี่
คิดเยี่ยมตกใส่ละบาดนี่
มา เราทำ
ลุงบอกว่าให้ไปช่วยแม่นอนนอนนางอนหมอนกิ่วเหมือนกิ่ว
อ่า ลุงไม่ลุงลุงไม่ให้ไปบ้าน
เพิ่นเห็นน่ะนะเพิ่นก็เลยให้ข่อยมานี่นะ เพิ่น เพิ่นบอกว่าได้รับอนุญาตหยัง
รับอนุญาตใส
ขอเพิ่นยังบอกเพิ่นยังเข้ามานี่
ขอแล้ว ขอแล้ว
เพราะว่าป้าอ้วนมันให้เพิ่นดูแล
บอก ก็ป้าอ้วนให้ดูแลก็ค่อยนี่ล่ะป้าไทยบ้านนี่ล่ะกะ นี่ล่ะกะผ้ากันมาเฮ็ดนี่ล่ะเนาะ ถอดเกือบคนเด้อห้องนี้มันค่ะ
เฮ็ดสามมื้อยังบ่แล้วอยู่ โอ้เป็นแต่บ่ลีนอนเว้นนะว่าหม้องนี้ป่ะ แอร์ก็มีพร้อมเบ้อพี่น้องเอ้ย
โอ้สิเป็นสิเป็นห้องมืดบ่มืด
บ่ล่ะ
นะ
โอ้ดีนะยังมีหลอดไฟเนาะ
มีหลอดไฟโอ้สวยเนาะเอานี่ไง
อืม
ห้องนี้
นอนผมก็เย็นเลยเนาะ
อ่ะลุกออกไป
เนี่ย
ย่างออกไป
มันไหลอีกแล้ว บางกล่องมันนี่แหละ
โอ้ยเป็นยังไง
มาไปคอยแห้งได้
อะไร
แอร์ตกลงมาได้นั่นน่ะ
กันจะตีข้างนอกแต่ไม่ได้ตีข้างในน้องเลยก็บาปกัน
ตกลงมาใส่หัวได้ไหม
ไปใส่แล้วไปใส่แล้ว
มันอยู่นี่ล่ะให้มันอยู่นี่แหละ
อะไรมันออกไปเนาะ บัตร เอฟ ซี มาพักมันอยู่ในบ้านโอ้เขาก็จะกลัวแหละเราก็ต้องไล่มันออกไป
มันก็เข้ามาคือเก่าแหละมีหู แม่นมีขามันก็ไต่เข้ามาแล้วเนาะ อยากมีส่วนร่วมไหมอะทางหมู่ก็ได้เสียงนกเสียงกานี่ เฮ้ย คนละขี้เดียจ
อ่ะยังมาเป็นหน้าที่อยู่บ่ลูกเอ้ย
ยังแล้ว ก็เว้าไปตั้งสามนาทีผู้น้อยบ่ได้กดถ่ายอยู่
บ่ เอาห้องนั้นมา ความเปลี่ยนแปลงอะไร จ้า
ยาชีเดี๋ยวคอยคนไอ้ทั้ง ไอ้ป้าแตนซื้อถังขยะมาใหม่ได้เด้อ
จ้า
ต้องดอกในนะก็เก็บมันทั่วแน่ เวนะก็เก็บมันทั่วแน่
นี่ไงวิ่งมาทางถนนนี่เสือพาไป นี่ไงถนนนี่ไงถนนที่เว้นทางรถสามเมตร
เพิ่นปิดแล้วบ่ให้เขา
ก็จะเป็นแผนกกวาด ป้าจะมาแผนกถู
โอ้ย
นะ เราต้องช่วยกันนะ
มา มาก่อนได้เปรียบตัวนี้เนาะ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย มาลีเฮ็ดผู้เดียว ดีนะแนมเห็น
ความสะอาด
แมนบ่
ผู้ใดว่าคิดว่าแต่จะมาขโมยมาลักของ
ช่วยกัน
มาบ่บอกความนั้นนี่นะ
อืม
ไหนว่าป้าที่บ้าน
อ่ะ
เจ้าถูเลยค่อยอันนี้เอาค่อย
แล้วไม่ไม่ถูอยู่ไหน
ไม่ถูอยู่นั่นหลังบ้านหลังนั้นบ้านหลัง
บ้านหลังโน้นเหรอ
หลังปูนหลังปูน
เออข้อยข้อยเห็นคลิปผู้ใดวะ
หืม
ข้อยเห็นคลิปผู้ใดวะเขาจะเปิดประตูห้องน้ำบ่ได้นี่แต่ลองมึงดูเปิดได้บ่ เปิดมึงดูได้บ่วะ เอ้า ไม่เปิดไม่ได้อ่ะ อ้าวทำไมผมเปิดได้อ่ะ เปิดได้แล้ว ชอบความรุนแรง
จะเลือกเอาหลังไหนคะ ขาวเขียว
ตรวจสอบดูดิติดอะไรเอ่ย
หลังนี้ คนอะไร
อ๋อติดตรงนี้นิดเดียว น่าจะเป็นตอนก่อ มันลุ่งออกมา ติดนิดเดียว อืม ติด ติดนิดเดียว
ปิดได้หรือยัง ปิดได้แล้วบอก
ติดได้ยังใช้ความ
ปิดได้แล้วบอก เราดูแลด้วยกัน ป้าเป็นใครกวาดย่ากวาดป้าในบ้านถูเมื่อวานก็ดูแลด้วยกันแล้วก็เราก็ขึ้นไปด้วยกันทุก ทุกบ้านทุกห้องอะไรเรานะ โอ้ มันเป็นอย่างมันไม่ไม่เอาบางนี้วะ มาดูช่างบำรุงนะคะ เอฟ ซี นี่คือช่างประจำโคกหนองนานะคะบ่าวมืด ที่ไหนเสียที่ไหน ผุพังนะคะบ่าวมืดต้องไป ตาม ทำนะคะให้หมดนะคะ ได้แล้วมันบอก ได้แล้ว ได้หรือยัง ยังไม่ได้ยังมีเฮาอยู่บ่ ยังไม่สนิทเลย นี่ยังจะรอไหน มันปิดไม่สนิทเลยบ่มือมัน
มันชน
มันซนบ่
มันเปิดยาก
อืม เอามาดู ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณ
อย่าพึ่ง
สิบห้านาทีแล้วมืด สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวมืด หลานลุงพลด้วยนะคะ
นายพล
หลานนายพลด้วยนะคะ แล้วก็ย่าชีกกอกด้วยนะคะป้าที่บ้าน ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้บ่าวมืดหลานนายพล ก็เย็นจนจะนอน
หนัก
ป้าที่บ้านเราต้องเอาหมอนมา
หมอนกิวใส่หมอนกิว
<laughs> เอาหมอนมานอน ท่านก็แล้วไว้กองเขานะคะเราก็ไปห้าวกระโดดเขากันปั้น ย่าก็มาทำความสะอาด อะไร เออกันว่าได้เลยบ่มืดมันยังเป็นอย่างนั้น มันก็ตั้งหัวข้อวันนั้นมืด
บ่บอก มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไอ้ตั้งหัวขวางเลย เปลืองขนาด เด่นก็เพื่อนนี่
ย่าถึงกับตกใจ
อยู่ใกล้บ่ได้นั่น
ให้ขอ
เรียบร้อย
ให้ขออนุญาต ก่อนเข้ามา
น่ะ เป็นไดบ่ นี่ น่ะ
อยู่แล้วนี่
อยู่นู่น
แล้ว
กี่บาท
แต่ยังไม่ได้หัวข้ออันนี้อยู่เลย กวาดตกนั่นแหละ ก็ตั้งหัวข้อนั่นเลย
เรียบร้อยครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ โอ้ยางมากก็ได้งานหนึ่งครับเมื่อกี้มันติด เมื่อกี้มันติดตรงนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย นี่ตอนนี้ก็จะ เปิดได้สบายแล้วทีนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ สวัสดีครับ